ลูก เป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาชาวศรีลังกา ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่เมืองดูไบ ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ครอบครัวของลูกเริ่มได้รับชมรายการ ของคุณครูไม่ใหญ่ตั้งแต่ปลายปี 2547 ลูกรู้สึกดีใจมากที่ทราบว่าคนทั่วโลก สามารถรับชมรายการทางพุทธศาสนา ผ่าน สัญญาณดาวเทียมได้แล้ว ช่อง DMC เป็นโทรทัศน์ของพระพุทธศาสนาช่องเดียวในปัจจุบัน ที่รับชมได้ทั่วโลกและมีรายการตลอด 24 ชั่วโมง ดูกันบ้างเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เราเป็นชาวพุทธเติบโตมากับวัฒนธรรมและประเพณีแบบพุทธ นี่ท่านเป็นชาวศรีลังกานะ ประเทศลูกมีวัดอยู่มากมายทุกหมู่บ้านเช่นเดียวกับประเทศไทย ที่ศรีลังกาจะถือวันเพ็ญ เป็นวันหยุดเพิ่มเติมอีกวันหนึ่ง นอกเหนือจากวันอาทิตย์เห็นไหมเขาหยุดวันพระ ชาวพุทธต้องหยุดวันพระนี่ อย่างน้อยกับพระเพ็ญนี่แหละเห็นไหม โดยทุกๆวันเพ็ญ ผู้คนจะพากันไปถือศีลแปดที่วัด และนิยมสวดมนต์ตั้งแต่6 โมงเย็นถึง6 โมงเช้าของอีกวันหนึ่ง ลูกและสามีคิดว่าพระพุทธศาสนาเป็นสากล เป็นสมบัติของโลก เมื่อเราได้มีโอกาสชมรายการทาง DMC ก็รู้สึกเคารพและศรัทธาต่อพระเดชคุณหลวงพ่อครูไม่ใหญ่เป็นอย่างมาก เพราะงานที่หลวงพ่อทำอยู่ไม่ได้มุ่งสอนแต่คนไทยเท่านั้น หากแต่ตั้งใจสอนคนทั่วโลกอันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวของเธอนะจ๊ะ โดยจัดให้มีการแปลเนื้อหารายการเป็นภาษาอังกฤษอีกด้วย ทำให้ครอบครัวของลูกติดตามชมรายการของ DMC ได้เข้าใจมากขึ้น นี่ขนาดแปลอย่างงูงูปลาปลานะ <laughs> หลังจากที่ตั้งชมแต่ภาพ แต่เดิมเธอชมแต่ภาพในทั้งครอบครัว โดยไม่เข้าใจคำบรรยายที่เป็นภาษาไทยมาตั้งหลายเดือนแล้ว ลูกเขาเล่าเรื่องราวตัวเองและครอบครัว เพื่อเป็นตัวอย่างและเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกดังต่อไปนี้ค่ะ ครอบครัวลูกและสามีอยู่ประเทศศรีลังกา เราคุ้นเคยกันมาตั้งแต่เด็ก ครอบครัวลูกและของสามีนะและสามี คุณพ่อของสามี ท่านชอบสร้างเจดีย์ตามวัดต่างๆและปลูกต้นโพ รอบๆกำแพงวัด แต่ท่านก็ยังชอบบูชาเทพเจ้าต่างๆของฮินดูอยู่ คือเผื่อเหนียวไว้ เหมือนเป็นชาวพุทธแต่ก็ยังนับถือสิงทรงเทพเจ้า ท่านเสียชีวิตเมื่อ 2530 รวมอายุได้ 81 ปี คือยังไม่เข้าใจอย่างสมบูรณ์ เข้าใจในระดับหนึ่ง สามีของลูกเป็นคนเรียนเก่ง เขาจบปริญญาตรีวิศวกรคอมพิวเตอร์ สมัยยังเด็กขณะอยู่ชั้นประถมและมัธยม เขาจะมาเล่นที่บ้านของลูก พร้อมกับเป็นติวเตอร์สอนการบ้าน และบทเรียนให้กับลูกและพี่น้องเสมอๆแต่ด้วยความที่เขาเป็นคนเข้มงวดเอาจริงเอาจัง พวกเราจึงไม่ค่อยจะชอบเขาเท่าใดนัก แต่ตอนนั้นมันยังเด็กๆต่อมาเมื่อพวกเราโตขึ้นก็ไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยเพราะต้องไปศึกษากันคนละที่ ในปี 2530 ประมาณเดือนมีนาคม พ่อเขาก็เสียใจ พ่อเขาก็เสียชีวิต ปี 30 เขาเสียใจมาก ด้วยความเสียใจ หลังจากจัดงานศพของพ่อแล้ว เขาได้มาที่บ้านของลูก พร้อมกับมาขอ แต่งงานกับลูกสาวคนใดคนหนึ่งในครอบครัวของลูกที่เขาเคยเป็นติวเตอร์ให้ ด้วยความเสียใจ พี่ๆน้องๆให้การปฏิเสธเขาหมด เขาก็มองไปทีละคน ไปตามลำดับ ใจมันเกิดอ่อนโยนเห็นใจเขาขึ้นมาในทันทีใด ในใจนั้นก็ โอเค กับเขาไปแล้ว แต่คิดอีกทีก็ดูมันก็จะง่ายเกินไปสำหรับการเลือกคู่ จะให้มันหมูหมูอย่างนี้มันก็ไม่ควร ลูกก็คิดว่ามันน่าจะ มีเกณฑ์อะไรในการเลือกผู้มาเป็นคู่ชีวิตสักอย่างหนึ่งมาช่วยในการตัดสินใจ จะมาโอเคอย่างเดียวไม่ได้ ลูกก็นำคำสอนในพระพุทธศาสนามาเป็นหลัก จึงได้ทดสอบเขาด้วยคำถามสำคัญ ที่ลูกเห็นว่าดีที่สุด ในตอนช่วงนั้น ในใจก็คิดว่า หากเขาตอบไม่ถูกต้องหรือไม่ถูกใจ ลูกก็คงจะเป็นคนสุดท้ายในครอบครัว ที่จะปฏิเสธดวงตา ของเขา ปฏิเสธหัวใจของเขา ลูกจึงถามไปว่า คุณดื่มเหล้าและสูบบุหรี่ไหมอ้าว <laughs> No ไม่ดื่ม และไม่สูบเลยครับ ลูกพอใจมากจึงบอก
ก็คนมันไม่เคย ฉันเลยว่าฉันจะโอเค
เมื่ออยู่กินด้วยกันสักระยะหนึ่ง เราก็มีลูกชายด้วยกัน2 คน <laughs> ต่อมาเขาก็ย้ายมาทำงานที่เมืองดูไบ มีตำแหน่งหน้าที่การงานในระดับดีมาก ขององค์การโทรศัพท์แห่งชาติที่นั่น เขาเป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์ที่เก่งมากแก้ปัญหางานทุกอย่างได้ ตอนแรกเขายังไม่สนใจพระพุทธศาสนา แต่พอเขาเริ่มมีอาการป่วยเป็นโรคหัวใจและโรคไต จึงแสวงหาที่พึ่งทางใจที่สามารถจะช่วยให้คลายกังวลจากโรคที่เป็นอยู่ ลูกก็แนะนำเขาให้ศึกษาจากพุทธศาสนา เขาจึงเริ่มปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาการเขาก็ดูดี ดูเขาสบายใจขึ้น แล้วก็ มั่นใจในพุทธศาสนา ตัวลูกเองสมัยเรียนประถมและมัธยมลูกก็ได้มีโอกาส เป็นผู้นำนะ ของนักเรียนมาตลอด เคยได้รับรางวัลนักเรียนดีเด่นระดับโรงเรียนมาหลายรางวัล แม้ระดับชาติก็ยังเคยได้รับมาแล้ว คือ ได้รับคัดเลือกเป็นเนตรนารีอาวุโสดีเด่นแห่งศรีลังกา และเมื่อปี 2529 ก็ได้รับรางวัลนักเรียนดีเด่นจากนายกรัฐมนตรีของศรีลังกาอีกด้วย พอจบการศึกษาระดับมัธยมแล้วลูกก็ได้อาสาเข้าช่วยงาน เป็นครูโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ เพราะชอบและรู้สึกคุ้นเคยกับงานนี้มาก แต่หลังจากแต่งงานและย้ายมาอยู่ที่ดูไบแล้ว ลูกต้องเปลี่ยนตัวเองมาเป็นแม่บ้าน มาดูแลสามีและลูกชายโดยไม่ได้ออกไปทำงานนอกบ้านเลย แต่ความรักในการเป็นครูสอนพระพุทธศาสนายังเต็มเปี่ยมอยู่ในใจ ลูกจึงหาทางติดต่อไปช่วยสอนโรงเรียนพุทธศาสนาทุกๆวันศุกร์ ซึ่งเป็นวันหยุดของประเทศมุสลิม ที่สถานกงสุลศรีลังกาในเมืองดูไบ เป็นงานแบบอาสาสมัครที่ต้องอาศัยความเสียสละ แล้วอุทิศตนให้กับงานโดยไม่มีค่าตอบแทนใดๆนอกจากนี้ที่บ้านของลูก ยังจัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมให้กับเด็กๆตั้งแต่กลางปี 2547 เป็นต้นมา ทุกวันนี้ จะเปิดปฏิบัติธรรมให้กับเด็กๆชาวศรีลังกาเดือนละ1 ครั้ง แต่ก็น่าแปลกพอลูกเริ่มจัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมขึ้นมา ก็มักจะมีเรื่องเกิดขึ้นเสมอ เช่นขณะใช้รถติดต่อประสานงาน ขนคนบ้างขนของบ้าง รถก็เกิดเสียขึ้นมาเฉยๆ ทำให้การทำงานไม่ราบรื่น มีอยู่ครั้งหนึ่งยางรถระเบิด รถเสียหลักเกิดอุบัติเหตุ ยังดีที่รถและพวกเราไม่เป็นอะไรมาก มีลูกชายเท่านั้นที่ต้องเข้าเฝือกไปหลายวัน เมื่อต้นปี 2547 ลูกได้รับพระมหาสิริราชธาตุจากพี่อุบาสกท่านหนึ่ง ลูกดีใจมากรู้สึกอบอุ่นใจ จึงอธิษฐานจิตขอให้ท่านคุ้มครองลูกและครอบครัว หลังจากนั้นมาอุปสรรคและอุบัติเหตุหรือสิ่งขัดขวางการทำงานพุทธศาสนาลูกดูเหมือนจะหมดไป บุญใหญ่ที่ทำให้ลูกปลื้มใจมากเกิดขึ้นเมื่อเดือนเมษายน 2548 เมื่อครอบครัวลูกได้มีโอกาสต้อนรับบริการคณะพระอาจารย์จากวัดพระธรรมกายคณะแรก ที่เดินทางมายังผืนแผ่นดินอาหรับ ลูกได้จัดที่พักและรถรับส่งไว้บริการท่านอย่างเต็มที่เต็มกำลังค่ะ ลูกชายคนโตขณะนี้อายุ9 ขวบ ตั้งแต่ยังเป็นเด็กเล็กๆลูกเคยเอาเนื้อสัตว์ป้อนให้เขากิน แต่เขาก็จะคายทิ้ง จึงลองเปลี่ยนมาเป็นเนื้อปลาบ้าง ก็ถูกคายทิ้งอีก จะบังคับขู่เข็นคะยั้นคะยออย่างไรเขาก็จะ no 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 ปฏิเสธเนื้อสัตว์อย่างสิ้นเชิง เขาเป็นคนมีเมตตาสัตว์มาก เพียงเห็นลูกกำลังทำท่าจะตบยุง เขาก็จะรีบเข้ามาห้ามทันที และถ้าเขาเห็นแมลงติดอยู่ตามขอบหน้าต่าง ตามกระจก ก็จะเอาแก้วครอบแล้วก็นำไปปล่อยเสมอเสมอ แต่ว่าเขาเป็นคนมีสมาธิสั้น จึงเรียนหนังสือได้ไม่ดีนัก สามีของลูกต้องคอยหาครูมาติวเสริมให้ หรือไม่ก็พาไปติวกับครูเก่งๆ เพราะอยากจะให้ลูกเรียนได้ดีเหมือนพ่อตอนเด็กๆ ลูกชายเองก็ดื้อกับพ่อเพราะไม่อยากจะเรียนเสริม จึงถูกพ่อดุบ้างตีเอาบ้าง ลูกชายคนนี้เคยบอกกับลูกและสามีว่า
อยากบวช
อยากจะบวช แต่ลูกและสามีก็บอกเขากลับไปว่า ให้ลูกเรียนหนังสือก่อนเถอะจะได้มีการศึกษาไปเป็นพื้นฐานของชีวิต ต่อไปในอนาคตจะได้ไม่ลำบากแล้วก็ไปตัดสินใจอีกทีหนึ่ง คำถาม คุณพ่อของสามีเสียชีวิตแล้วไปไหน อานิสงส์การสร้างเจดีย์และปลูกต้นโพ รอบกำแพงวัดส่งผลต่อท่านอย่างไร การบูชาเทพเจ้าฮินดูจะมีผลต่อท่านอย่างไรหรือไม่ บุญที่คุณแม่ตักบาตรกับพระ15รูปทุกปี อุทิศไปให้ท่านได้รับหรือไม่ ขณะนี้มีสภาพเป็นอย่างไร และมีข้อความใดฝากมาถึงพวกเราบ้าง บุพกรรมใดสามีจึงเป็นโรคไตและ โรคหัวใจ การที่เขาให้การทุ่มเทสนับสนุนงานพระเดชพระคุณหลวงพ่อ โดยความสะดวกเรื่องการเดินทาง และที่พักแก่พระภิกษุสงฆ์ จะช่วยลดวิบากกรรมของเขาบ้างไหมคะ ทำไมเขายังชอบตะโกนใส่ลูกชายด้วยความโกรธ และยังตีลูกชายแบบระงับโทสะไม่ได้ ทั้งๆที่ได้ศึกษาและปฏิบัติธรรมมาหลายปีแล้ว เขาจะแก้ไขได้อย่างไร ทำไมก่อนแต่งงานทั้งๆที่ลูกเองก็ไม่ได้รักสามีเลย แต่ก็เกิดเป็นความเห็นอกเห็นใจเขาหลังจากที่พ่อเขาเสียชีวิต จนในที่สุดก็ได้แต่งงานกัน ทุกวันนี้ลูกอธิษฐานขอให้ภพชาติต่อไป ภพชาติต่อไปได้เกิดเป็นผู้ชายและได้บวชตั้งแต่เยาว์วัยจะสำเร็จไหมคะ ทำไมลูกจึงรักงานเป็นครูอาสาสมัครสอนพระพุทธศาสนา แม้แต่อาศัยความเสียสละและการอุทิศตน ไม่มีค่าตอบแทนใดๆลูกเคยสร้างบุญด้านนี้มาอย่างไร การที่ลูกเป็นครูสอนพระพุทธศาสนากับเด็กนักเรียน และเปิดให้ที่บ้านเป็นที่ปฏิบัติธรรมของเด็กๆจะได้อานิสงส์อย่างไรคะ และทำไมจึงมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเมื่อมีการจัดกิจกรรมนี้เสมอ และการที่ลูกได้พระมหาสิริราชธาตุไว้ติดตัว มีส่วนช่วยเรื่องราวต่างๆดีขึ้นมาด้วยอานุภาพของท่านใช่ไหมคะ บุพกรรมใดลูกชายคนโตจึงไม่ยอมกินเนื้อสัตว์ มาตั้งแต่เด็ก และมีเมตตาต่อสัตว์ แต่ไม่มีสมาธิในการเรียนหนังสือ ทำไมเขาจึงอยากบวชตั้งแต่ ยังเด็กๆคะ ทำไมลูกและครอบครัวจึงได้ไปเกิดเป็นคนศรีลังกา แต่ต้องไปทำงานในประเทศที่มีความเชื่ออื่น ชาวพุทธในไทยในศรีลังกาหรือประเทศอื่นที่นับถือพระพุทธศาสนา มีบุพกรรมร่วมกันมาอย่างไรจึงเป็นชาวพุทธเหมือนกัน แต่ต้องพูดกันคนละภาษา มีหน้าตาผิวพรรณที่แตกต่างกัน ทีนี้เมื่อไปที่ดุสิตบุรีแล้ว จะยังมีความแตกต่างกันทางรูปพรรณสันฐานและภาษาหรือไม่คะ เพื่อนกัลยาณมิตรผู้นำบุญชาวไทยที่เมืองดูไบท่านหนึ่ง ท่านรวบรวมผู้มีจิตศรัทธาสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวได้ถึง10 องค์ ทำไมเธอจึงต้องมาทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรในประเทศตะวันออกกลาง ในอดีตเธอมีหน้าที่ใดในหมู่คณะคะ ลูกสามีและลูกชายทั้งสอง สร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร ทำไมครอบครัวลูกซึ่งเป็นชาวศรีลังกา จึงได้มีโอกาสรับรองพระภิกษุและเจ้าหน้าที่ของวัดพระธรรมกาย ในการเดินทางเข้ามาประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เป็นครั้งแรก หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันนะจ๊ะ คุณพ่อของสามีเสียชีวิตแล้วไปเป็นเทพบุตรสุดหล่อมีวิมานทองชั้นจตุมหาราชิกาสายวิทยาธรชั้นสูง เพราะบุญที่ทำเอาไว้ในพระพุทธศาสนา แต่ยังไม่ประกอบไปด้วยหลักธรรมที่สมบูรณ์ หรือ ปัญญายังไม่สมบูรณ์ละจ้า เพราะยังไม่นับถือเทพเจ้าฮินดูเผื่อเหนียวไปด้วย จึงทำให้บุญที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนาส่งผลได้ไม่เต็มที่ แทนที่จะได้ไปอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หรือชั้นยามาที่สูงกว่านี้ ก็ต้องมาเริ่มต้นที่สวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา บุญที่คุณแม่ตักบาตรพระ15 รูปทุกปี แล้วอุทิศไปให้ท่าน ท่านก็ได้รับ จึงทำให้ท่านมีกายผ่องใสขึ้นและมีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้นในทุกครั้งที่อุทิศบุญไปให้จ้า ตอนนี้ท่านมีวิมานเป็นทองมีทิพยสมบัติและบริวารพอสมควร มีความสุขมากเมื่อได้รับบุญที่อุทิศไปให้ ท่านก็ระลึกนึกถึงทุกคนและฝากขอบคุณไปยังทุกคนในโลกมนุษย์ สามีเป็นโรคไตและโรคหัวใจ เพราะกรรมในอดีตเคยเป็นนายช่างของหลวงได้ทำหน้าที่คุมช่างคุมคนงานก่อสร้าง ของทางบ้านเมืองเวลาทำงานมักจะเร่ง และใช้แรงงานหนักมากโดยไม่ให้พักเลยเพราะเป็นคนรับผิดชอบงาน จึงเป็น วิบากกรรมนี้จึงทำให้เป็นโรคหัวใจ อีกทั้งชอบกินหัวคิวค่าแรงงานของคนงานเสมอๆจึงทำให้เป็นมาเป็นโรคไต การที่เขาทุ่มเทสนับสนุนงานพระพุทธศาสนา โดยความสะดวกเรื่องการเดินทางและที่พักแด่พระภิกษุสงฆ์นั้น บุญนี้ก็จะไปตัดรอนวิบากกรรมของเขาให้หนักเป็นเบาเบาเป็นหายจ้า เขาชอบตะโกนใส่ลูกชายและระงับโทสะไม่ได้มักจะตีลูกชาย ทั้งที่ศึกษาธรรมะมาหลายปีเพราะเขารักลูกของเขามากและคาดหวังว่าลูกชายจะต้องเป็นอย่างเขา ให้ได้คือต้องเรียนเก่งเหมือนเขา จะแก้ไขก็ต้องให้พ่อในใจเย็นๆและทำความเข้าใจว่า คนเรานะมันไม่เหมือนกัน จะให้ลูกเก่งเหมือนตอนเด็กนั้นก็ได้เหมือนกันแต่มันไม่ทุกคนน่ะ ต้องให้โอกาสเขาค่อยๆเชียร์เขาค่อยๆให้เขาพัฒนา ตนเองขึ้นมา ไม่ช้าเขาก็จะเป็นเด็กเก่งและดีเหมือนพ่อแหละจ้า ทั้งนั้นที่ลูกก็ไม่ได้รักเขาตอนก่อนแต่งงานแต่พอพ่อสามีตายเกิดความสงสารและเห็นอกเห็นใจเขาก็เลยยอมแต่งงาน เพราะในอดีตที่ผ่านมาหลายกัปนานมากแล้วเคยเป็นสามีภรรยากัน และปัจจุบันก็เห็นอกเห็นใจกันก็เลยยอมแต่งงานกันจ้า ทุกวันนี้ที่ลูกอธิษฐานในภพชาติต่อไปให้ได้เกิดเป็นผู้ชาย และได้บวชตั้งแต่เยาว์วัยก็จะสำเร็จ เพราะกรรมกาเมของลูกก็ใกล้จะหมดแล้ว ก็ได้สร้างบุญให้ธรรมทานสอนธรรมะให้แก่เด็กๆเสมอๆบุญนี้ก็จะส่งผลให้ บุญนี้ก็จะส่งผล ให้ลูกอธิษฐานจิตทุกๆวันให้สม่ำเสมอนะจ๊ะ ในอดีตหลายกัปที่ผ่านมาก่อนจะมาเป็นผู้หญิงลูกก็ได้เป็นผู้ชายแล้วก็ได้บวชพระ ได้สอนธรรมะและสอนศีลธรรมให้แก่ประชาชนจึงทำให้อัธยาศัยนี้ติดตามข้ามชาติมา ทำให้ชอบที่จะเป็นอาสาสมัครสอนธรรมะในพระพุทธศาสนา โดยไม่คิดค่าตอบแทนใดๆการที่ลูกเป็นอาสาสมัครสอนพระพุทธศาสนาแก่เด็กนักเรียนและเปิดให้ที่บ้านเป็นที่ปฏิบัติธรรม ก็จะมีอานิสงส์ทำให้ลูกมีปัญญามากมีบริวารมาก มีพรรคพวกเพื่อนพ้องมาก จะได้เกิดในปิติรูประเทศในถิ่นบัณฑิตนักปราชญ์ในครอบครัวสัมมาทิฏฐิ แล้วก็จะได้เกิดในบวรพระพุทธศาสนา หากเกิดในสวรรค์ก็จะมียศใหญ่บริวารมากมาย เป็นที่เคารพยำเกรงของหมู่เทวดาภูมิศักดิ์และถ้าได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ก็จะได้แทงตลอดในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ได้บรรลุมรรคผลนิพพานเป็นที่สุดจ้า เมื่อจัดกิจกรรมนี้มักจะมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เป็นเหตุบังเอิญที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ถือว่าเป็นอุปสรรคเพื่อเป็นเหตุให้เราได้สั่งสมวิริยะบารมีขันติบารมี เพิ่มขึ้น นะจ๊ะ พระมหาสิริอรยธาตุที่ลูกมีติดตัวไว้ ก็จะทำให้ลูกผูกพันกับพระรัตนตรัยเพิ่มขึ้นจึงทำให้กระแสทานแห่งบุญมันเกิดขึ้น และขจัดอุปสรรคต่างๆนานาออกไป ลูกชายคนโตมีเมตตาต่อสัตว์และไม่ยอมกินเนื้อสัตว์มาตั้งแต่เด็กเพราะในอดีต ลูกชายเคยบวชมาหลายชาติทั้งเคยบวชเป็นฤาษีและเคยบวชเป็นพระ แต่ไม่ยอมกินเนื้อสัตว์เพราะมีอัธยาศัยติดมาจากชาติที่เป็นฤาษี ที่กินแต่พืชผักผลไม้จ้า แต่ไม่ค่อยมีสมาธิในการเรียนหนังสือเพราะกรรมในอดีตตอนบวชเป็นพระนั้น มีปัญญามาก เรียนธรรมะเก่งมากเวลาสอนลูกศิษย์มักจะดุว่าลูกศิษย์ที่ท่องจำไม่ได้หรือผิดพลาด อย่างรุนแรง ถ้าเป็นสามเณรบางครั้งก็ลงมือเฆี่ยนตีและตำหนิว่าโง่ หรือไม่ฉลาด โดยวิบากกรรมนี้จึงทำให้ชาตินี้จึงมีสมาธิสั้นและมักจะโดนพ่อดุอย่างรุนแรงในเรื่องเรียนหนังสือ ที่ชอบบนแต่เด็กเพราะมีนิสัยนักบวชข้ามชาติดังกล่าวติดตัวมาจ้า ลูกเคยทำบุญในพุทธศาสนามาหลายชาติโดยบุญนี้จึงทำให้ไปเกิดในประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนา ส่วนที่ต้องไปทำงานประเทศที่มีความเชื่ออื่นก็เป็นเรื่องเหตุปัจจุบันที่ต้องไปทำมาหากิน ไม่ได้มีบุพกรรมใดทั้งจะต้องไปเป็นแสงสว่างที่นั่นด้วยจ้า ชาวพุทธที่ไปเกิดในประเทศต่างๆที่นับถือพระพุทธศาสนาก็เพราะมีสายบุญในพระพุทธศาสนามาดังกล่าว และถ้าหากเคยสร้างบุญร่วมกันมาแม้จะเกิดกันคนละชาติบุญนั้นก็บันดาลให้มาเจอกันและได้สร้างบุญร่วมกันอีก เมื่อไปอยู่ที่ดุสิตบุรีแล้วจะใช้ภาษาเดียวกัน ส่วนหน้าตารูปร่างรัศมีทิพยสมบัติก็แตกต่างกันไปตามกำลังบุญจ้า เพื่อนกัลยาณมิตรที่เป็นคนไทยในดูไบท่านหนึ่งที่ลูกกล่าวถึงนั้น ก็เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียงเธอเคยอธิษฐานในอดีตว่าจะช่วย เผยแผ่พุทธศาสนาไปทั่วโลก ดังนั้นด้วยเหตุปัจจัยที่เธอ ต้องไปอยู่ตรงนั้นเธอก็ทำหน้าที่เผยแผ่ดังที่เธอตั้งใจจ้ะ ลูกและสามีและลูกชายทั้งสอง ในพุทธันดรที่แล้วก็เจอหมู่คณะแต่อยู่กันคนละแคว้น เมื่อหมู่คณะเผยแผ่ พุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปถึงณแคว้นนั้น ลูกและครอบครัวก็ช่วยกันเผยแผ่พระพุทธศาสนาต่อไป โดยวันนี้จึงทำให้ลูกและครอบครัวได้เจอหมู่คณะจึงได้ทำเหมือนพุทธันดรที่แล้วคือได้รับรองพระภิกษุและเจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกาย ในการเดินทางเข้าประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เป็นครั้งแรกจ้า